สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า อยู่กับบ้านสวน Kalakasang Channel มื้อนี้อากาศดี ลมดี เย็นสบาย ครึ้มนิดนิด เดี๋ยวสิพาไปเก็บผลผลิตมาทำอาหารกินกันมื้อนี้ เห็นปีกล้วยอยู่ปีหนึ่งมันสุดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเอาปีกล้วยมาทำอาหารกัน ไป ไปกันเลย
เดี๋ยวเราสิเอาลงมา เดี๋ยวจะเอามีดฟันเอา มีดก็จะถึงบ่เนี่ย เดี๋ยวจะเอาลงมา เดี๋ยวไปเอาไปชุบแป้งทอดไปทำอาหารกินกัน ได้ ได้กล้วยประมาณเจ็ดหวีพี่น้อง กล้วยเครือนี่เจ็ดหวีแล้วก็สุด โอเค เดี๋ยวเราเอาลงมาเฮ็ดอาหารกัน เอาลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไอ้ ก็ถือว่าใหญ่อยู่เด้ อวบ <laughs> เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเก็บผักบุ้งต่อ เดี๋ยวสิผัดผักบุ้งไฟแดงนำมื้อนี้ ไป นี่ล่ะพี่น้อง ไอ้ผักบุ้ง เดี๋ยวเราสิเก็บไปผัดผักบุ้งไฟแดงกัน ยอดอวบๆเลยนี่ ก็มีอยู่ในน้ำนำนี่ เป็นผักบุ้งแก้วที่ ที่อยู่ อั่น ตลาดตามกรุงเทพเขาชอบขายกันนะ ที่เขาเฮ็ดกำละสิบบาท ตอนที่ออกมา ออกมาก็เลยถือมานำ กลับมาบ้านก็เลยว่าอยากได้พันธุ์ ที่จริงเอาเมล็ดมัน เอาเมล็ดมันมาปลูกก็ได้ แต่ว่ามันนานนะ มันนานเห็นผล ก็เลยเอาแบบเป็นต้นมา มาเหน็บไว้เลยพี่น้อง ก็อยู่นี่ประมาณปีสองปีแล้วเดะเนี่ย อยู่ในแอ่งเนี่ย เวลาเราเอาไปผัดมัน มันอร่อยเนาะ มันอวบ มื้อวานนี้ก็เก็บไปให้ยายเฒ่าอยู่เรือน ซุมน้า ให้เพิ่นเอาไปผัด กับมื้อ มื้อก่อนนี่ก็ ก็ลกให้ปลาพี่น้อง เกี่ยวเกี่ยวให้ปลา ก็ ก็บ่ทันได้หลายคักดอก แต่ว่ามันก็พอมีอยู่ เวลาเรา เราบ่กินจั่งซี้ เราก็ตัดออกเพื่อที่จะให้มันแตกนะ ถ้าเราปล่อยไว้มันก็บ่แตกไปไสมาไสจักเที่ย ยิ่งตัดยิ่งแตก ก็ตัด กินบ่ทันเราก็ตัดเลย ให้ปลาให้คนแหน่แจกกันไป ปะ เดี๋ยวเรามาเก็บกัน นี่ได้แล้วพี่น้อง ประมาณจักจานหนึ่ง จักกำหนึ่งพอดี เอาแบบกินเบิดบ่ให้เหลือนะ เหลือแล้วเสียดาย นี่ประมาณนี้ นิดๆหน่อยๆ <laughs> เดี๋ยวไปเก็บใบกะเพราต่อ เดี๋ยวจะผัดกะเพรานำ โอเคปะ นี่พี่น้อง ประมาณนี้แหละ เก็บใช้ทีเดียว ไม่ต้องให้เหลือ เพราะว่ากินสดๆเลย อยากก็มาเก็บกินในต้นเลย ประมาณนี้ ปะ เดี๋ยวไปทำกับข้าวกินกัน ลืมให้เบิ่งผลผลิตเก็บมา ประมาณนี้ กะเพรา กะเพรากับผักบุ้ง ปี นี่อยู่ใกล้ๆนี่ดอกอัญชัน เก็บใส่ทอดไข่ก็ได้เด้อเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้มื้อหน้า เอาไว้มื้อหน้าเราจั่งเก็บ เออ ลืมอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวไปเก็บบักแข้งบักเขือพวง เฮ็ดน้ำพริกกะปิ ปะ เดี๋ยวไปเก็บบักเขือพวงต่อ ไปเบิ่งก่อนว่ามันจะมีบ่ เพราะว่ามื้อนั้นก็เก็บไปให้ยายเฒ่า เก็บไปให้น้า แล้วก็เจ้าของเอามานึ่งใส่ปลาแหน่ เดี๋ยวสิเกิดใหม่ยัง เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ปะ ก็พอมีอยู่ บ่ทันได้เบิด <laughs> นิดนิดหน่อยหน่อยนะ เพราะว่ามันหลายแหมพี่น้องก็เลยตัดออก ตัดออกไปแจกคนนำเพื่อที่จะให้เพิ่นออกรุ่นใหม่ใหม่หั้นมานะ แต่ว่าดอกเยอะมากเลย ดอกเยอะ ดอกก็ถือว่าดอกเต็มต้นเลยอะพี่น้อง สิได้กินหมากอ่อนอ่อนเนาะ ถ้าเราบ่ตัดหน่วยแก่มันออก หน่วยอ่อนมันก็จะบ่ค่อยเยอะ ประมาณนี้ ใส่บ่เยอะดอก ตำน้ำพริกกะปิซื่อๆ กำลังออกเต็มเลย เดี๋ยวมาตัดกัน เดี๋ยวไปทำอาหาร
ได้แล้วพี่น้อง ประมาณนี้เลย ใส่น้ำพริกกะปิซื่อบ่ต้องเยอะ โอเค พอแล้วผลผลิตเรา เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันเลย ตามกันไปเลย
หั่นออกมาประมาณนี้พี่น้อง แช่น้ำไว้ แกะปีใหญ่ใหญ่แกะออกได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง <laughs> ไอ้สีแดงแดงมันเราก็กินบ่ได้แม่นบ่ล่ะ เราก็แกะจนกว่ามันจะเห็นอันขาวขาวนะ ประมาณแค่นี้ก็พอละ เดี๋ยว เดี๋ยวผสมแป้ง หัวปีเด้อพี่น้อง หัวปี ทอดหัวปี อันนี้มันแตก มันเลยบ่เป็นวงกลม <laughs> เดี๋ยวรอให้มันเหลือง อีกสักพักหนึ่ง ไข่ดาวแบบไม่สุก
เสร็จเรียบร้อย ก็มีซื้อแหน่แล้วก็เก็บเอาในสวนเราแหน่เนาะ บางสิ่งบางอย่างก็ลดการใช้จ่ายได้ประมาณหนึ่งเลยเดะพี่น้อง ก็ซื้อซุมเนื้อ ซุมเนื้อสัตว์ ซุมอิหยังจั่งซี้นะ แต่ว่าผักเราก็เก็บเอาในสวนเราก็ลด ถือว่าลดลงเยอะกันการใช้จ่ายในครัวเรือน เคเด้อจ้า เดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวกินน้ำก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย